ไอทีประจำบ้านสวัสดีครับ คลิปนี้เอาสินค้าตัวใหม่ที่เพิ่งซื้อมาให้คนในบ้านใช้มาแนะนำนะครับ เป็นข้อมูลที่คิดว่าท่านผู้ชมควรจะรับทราบก่อนซื้อนะครับสำหรับคนที่กำลังมองหา Adapter ขนาดเล็กอยู่ ตัวนี้เป็น Anker PowerPort mini ซึ่งเป็นตัวเล็กนะครับ ขนาดเล็กๆแบบนี้เลยนะครับ ซึ่งขนาดใหญ่กว่า Adapter ที่แถมมากับ iPhone นะครับ นิดหน่อยนะครับ ซึ่งตัวนี้วัสดุค่อนข้างดูใช้ได้ แต่ว่าไม่ใช่พอร์ตสีน้ำเงินนะครับ ไม่ใช่ Quick Charge สามจุดศูนย์ นะ ซึ่งตัวนี้เป็นพอร์ต ห้า โวลต์ธรรมดานะครับ ทั้งหมดจ่ายไฟได้ สองจุดสี่ แอมป์นะครับ หมายความว่าถ้าเสียบ สอง ตัวก็จะหาร สอง นะครับ ถ้าเกิดว่าเสียบพอร์ตเดียวจะจ่ายไฟ สองจุดสี่ แอมป์โดยประมาณนะครับ ตามสเปคที่เขาเขียนไว้มีประมาณนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของข้อมูลเขียนเอาไว้ว่า output maximum เท่ากับ ห้า โวลต์ สองจุดสี่ แอมป์ max per port หมายความว่าถ้าเสียบพอร์ตใดพอร์ตหนึ่งจะชาร์จได้ความเร็วสูงสุด สองจุดสี่ แอมป์ แต่ถ้าเกิดเสียบทั้งคู่ก็คือหาร สอง นะครับ คร่าวๆประมาณนี้ ผมทดลองใช้แล้วก็ค่อนข้างจะโอเค แต่มีบางจุดนะที่อยากจะบอกนะครับ อันนี้ค่อนข้างแข็งแรงในส่วนของวัสดุนี่ผมชอบมาก จริงๆควรจะเป็นสีด้านนิดนึงก็จะดีนะครับ ตัวนี้เป็นมันๆเงา ซึ่งก็ยังไม่มีรอยนะครับ ยังไม่ค่อยได้ใช้ มีวอยให้ด้วยนะครับ โดยรวมถือว่าค่อนข้างชอบ แต่ผมมีบางส่วน ถ้าเกิดว่าจะซื้อตัวนี้ลองดูนะครับ ถ้าเกิดสำหรับคนที่ชอบขนาดนะครับ ขนาดเล็กพกพาง่ายสะดวกก็ตัวนี้แหละ แต่อย่าลืมนะว่าถ้าเกิดคุณมี สอง อุปกรณ์จะถูกหาร สอง ก็เหลือประมาณ หนึ่งจุดสอง แอมป์คร่าวๆโดยประมาณนะครับ ไม่ได้ชาร์จเร็วด้วยนะ ไม่ใช่ Quick Charge สามจุดศูนย์ นะครับ ผมถ้าเกิดจะซื้อรุ่นนี้ ถ้าเกิดดูขนาดแล้วนะครับ ไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่ นี่ก็โอเค ใหญ่กว่านิดหน่อยนะครับ ประมาณ สอง เท่า ผมเนี่ย โดยส่วนตัวผม ผมแนะนำรุ่นนี้มากกว่านะครับ Anker PowerPort Elite ยี่สิบสี่ วัตต์นะครับ ก็คือ สองจุดสี่ แอมป์ per port มี maximum เลยนะครับ ต่อพอร์ตนะ สองจุดสี่ แอมป์ สามารถชาร์จไฟ Quick Charge สามจุดศูนย์ ได้นะครับ ตัวเนี้ยเป็นตัวที่คุ้มค่าสุดในมุมผมนะตอนนี้ก็เลยอยากจะเอามาทดสอบเพื่อเอาผลทดสอบให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะครับ ทั้งสองตัวนี้เสียบไฟพร้อมใช้งานพร้อมทดสอบทั้งคู่แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะมาวัดกระแสไฟให้ดู แล้วก็จะบอกว่าทำไมควรจะข้ามไปเล่นรุ่นใหญ่ตัวนี้เลยมากกว่านะครับสำหรับการทดสอบผมจะชาร์จ iPhone นะครับ ลองดูชัดๆ เขาจ่ายไฟที่ สี่จุดแปดเก้า โวลต์นะครับ ชาร์จได้ หนึ่งจุดหนึ่งสอง แอมป์ ประมาณนี้จริงๆเขาควรจะขึ้นได้มากกว่านี้นะครับ ลองอีกที อีกพอร์ตหนึ่ง พอร์ตล่าง หนึ่งจุดสี่ แอมป์ หนึ่งจุดสามแปด แอมป์ ก็ไฟนิ่งดีนะครับ แต่ว่าพอร์ตนี้ไฟไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่ เห็นไหมครับ ไฟสวิงตั้งแต่ หนึ่งจุดหนึ่ง จนไปถึง หนึ่งจุดสี่ ขึ้นขึ้นลงลง แล้วกลับลงมาไหลลงมาด้านล่างแบบนี้นะครับ ซึ่งไม่ค่อยถูกใจผมนะ ในมุมผมคนเดียวนะครับ ลองมาดูตัวใหญ่ตัวใหญ่จ่ายไฟได้สูงกว่า มีระบบชดเชยโวลเตจด้วยนะครับ วนอยู่ที่ ห้าจุดหนึ่งเจ็ด กระแสก็เต็มๆด้วย เห็นไหมครับ ลองอีกพอร์ตหนึ่ง ก็เช่นเดียวกัน โวลต์อยู่ที่ ห้า โวลต์ มากกว่า ห้า โวลต์นี่ถือว่าโอเคมากนะครับ ในการชาร์จ ระหว่างชาร์จ โวลเตจไม่ควรจะต่ำกว่า ห้า นะตอนนี้ก็ ห้า กว่า ห้าจุดหนึ่งสอง โวลต์ แล้วก็จ่ายที่ หนึ่งจุดสี่ แอมป์ ไฟค่อนข้างนิ่งด้วยนะครับ บวกลบ ศูนย์จุดศูนย์ห้า โอ้โห ค่อนข้างนิ่งเลย ผมอะเชียร์ตัวใหญ่สีดำนะครับ ห้าจุดหนึ่งหนึ่ง อ่ะ เห็นไหมครับ เพี้ยนอีกละ กลับไปที่ สี่จุดเก้า นะครับ เอา เอาใหม่ เอาใหม่สี่จุดเก้าหนึ่ง ถือว่าจ่ายไฟที่โวลต์น้อยกว่า ห้า นะครับ ซึ่งผมไม่ค่อยโอเค หลายๆอุปกรณ์จ่ายไฟที่โวลเตจน้อยกว่า ห้า แล้วเวลาเล่นเกมมีความสะดุดมีความสั่น ประสบการณ์ของตัวเองเจอแบบนี้นะครับ ก็อยากจะให้เวลาชาร์จเนี่ย โวลเตจควรจะมากกว่า ห้า อันนี้ ห้าจุดศูนย์เจ็ด ห้าจุดหนึ่งหนึ่ง ลองอีกครั้งอืม แต่ละพอร์ตไม่เท่ากันนะครับ สี่จุดเก้าแปด ก็แบบนี้แหละครับ ถ้าเกิดว่าใครที่ไม่ได้หมายเรื่องพวกนี้ไม่เป็นไรก็โอเคนะครับ สินค้าเข้าดีมีคุณภาพ แต่ว่าในส่วนตัวผมเนี่ยผมต้องการความละเอียดเป๊ะนะครับ อ่า นี่นะครับ บางครั้งก็ได้ บางครั้งก็ไม่ได้นะครับ ตัวเล็กจะจ่ายไฟน้อยกว่าหน่อย หน่อยนึงนะครับ แต่โดยรวมก็โอเคนะ ลองเทียบกันเวลาชาร์จ สอง พอร์ตนะครับ ถือว่ามีระบบชดเชย voltage นะครับ ถ้าเกิดว่ามีการชาร์จ สอง พอร์ต เขาจะชดเชย voltage ขึ้นไปที่ ห้าจุดหนึ่งเจ็ด โวลต์ ลองชาร์จตัวใหญ่เต็มทั้งสองพอร์ตนะครับ ก็ไม่มีผลใดๆ ถือว่าเพียงพอใช้งานได้นะครับ ตัวใหญ่ก็ดี ตัวเล็กก็ดี แต่ตัวใหญ่ไม่ร้อนนะครับ แต่ตัวเล็กเนี่ยร้อนจี๋เลย ถ้าเกิดว่าใครที่ไม่ชอบร้อนๆนะครับ กลัวว่าจะเป็นอันตราย แนะนำให้เล่นตัวใหญ่มากกว่า ตัวเล็กเนี่ยผลก็คือร้อนมากนะครับ ถ้าชาร์จเต็มสองพอร์ตเนี่ย ดูดไฟเต็มๆเนี่ย แป๊บเดียวความร้อนก็ขึ้นแล้ว ขึ้นไวมากนะครับ น่าจะเป็นเพราะว่าการทำงานขีดสุด maximum เลยนะครับ สิ่งที่ได้ก็คือความร้อนเต็มๆ แต่ถามว่าเป็นอะไรหรือเปล่า เขาคงออกแบบและทดสอบมาแล้วนะครับ น่าจะใช้งานได้ไม่มีปัญหา สำหรับคนที่กำลังมองหาทั้งตัวใหญ่และก็ตัวเล็กก็ดีนะครับ ตัวเล็กก็ดีพกพาง่ายสะดวก แต่ว่าเขาจ่ายไฟได้เร็วไม่สู้ตัวใหญ่นะครับ บางครั้ง voltage swing บางทีคือขึ้นลงลงไม่นิ่งนะครับ ถ้าเทียบกันแล้วเนี่ย ตัวนี้จ่ายไฟได้ Quick Charge สามจุดศูนย์ จ่ายไฟ สองจุดสี่ แอมป์ต่อพอร์ต ถือว่านิ่งกว่า ถ้าเป็นไปได้ ถ้าเกิดไม่ติดเรื่องขนาดใหญ่ก็ผมแนะนำตัวนี้นะครับ รองรับอนาคตมากกว่า ใช้งานกับหลายอุปกรณ์ชาร์จเร็วกับ Android ก็ได้นะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยได้แค่พอร์ตชาร์จปกตินะครับ ร้อนมาก ความร้อนเริ่มขึ้นแล้วครับ ขึ้นเยอะด้วยนะครับ ถ้าเกิดใครไม่ชอบร้อนๆก็โอเคแหละนะครับ ตัวใหญ่ดีกว่า แต่ถ้าเกิดไม่ไม่หมายเรื่องพวกนี้ เรื่องความร้อนเรื่องอะไรพวกนี้ ชอบขนาดเล็กนะครับ ตัวเล็กก็ดี พกพาสะดวกดีมาก ก็ลองเลือกลองดูคอมเมนต์เพิ่มเติมในร้านค้าซื้อขายออนไลน์นะครับ ว่าตรงไหนดีนะครับ ตัวเล็กไม่ใช่ไม่ดีนะครับ สินค้า Anker คุณภาพนะครับ แต่ว่าอาจจะมีข้อแตกต่างเมื่อเทียบกับตัวใหญ่ ก็ลองเลือกลองเปรียบเทียบข้อมูลดูให้ชัดๆก่อนซื้อนะครับ สำหรับคลิปนี้หวังว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชม ก็ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ